สวัสดีครับผมคุณแม่ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีแม่เพชรพี่น้อง อ่าคือห้าฟ้าปีนเนาะ เขาเต็มเต็มงวดที่ผ่านมาพี่น้อง หกสอง เนาะ หกสองพี่น้อง ฝันดีขนาดฝันว่าเห็นศพเปิดเต็มไหม
แม่นแม่ฝันนั่นโอ้สูบหลายหลาย
อืม
แม่คิดว่ามันมันต้องเข้านะเลขแต่ว่าแม่คิดว่ามันสิเป็นสี่ศูนย์มักสี่ศูนย์ได้มีคนมาบอกมาว่า
เออ
เลขมาสี่
อ่า อืมแต่ว่าสูตรของแม่นะก็ฟันว่าหกสองอ่าเนาะก็เข้าตรงเข้าตรงๆเนาะพี่น้องงวดงวดที่เอาแม่เถือนะ
จ้าแม่ แม่ปล่อยแต่ตองวดอันนี้
อ่าเอานี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อสำหรับแม่เพชรเด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยแต่ตองวดสอง
หกสองเต็มๆครับผม อ่าดังอีกแล้วพี่น้อง อ่าหกสอง อ่าฝันดีพร้อมน้องงวดที่ผ่านมา เอามื้อนี้เฮามาติดตามตัวเลขแนวทางต่องวดกันเลยพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่หนึ่ง ตุลา อ่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเบิ่นบ่แม่
จ้า
เอาพี่น้อง
ได้ละ
อ่า อ่ามาติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางแม่เพชรครับผมอ๋อสูตรเดินดีพี่น้อง อ่า เอฟ ซี โทรหามื้อนึงถึงเถือดว่าซั่น เนาะอยากเอาตัวเลขแนวทางแม่ไปวิเคราะห์เบิ่งนำกัน เป็นจังไดงวดนี้พี่น้อง เนาะ ใครที่ติดตามแม่เพชรได้เพียงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้คุณแม่เพิ่นแน่ อ่ารับสายแถบใหม่คือกันเพิ่นว่า วันนี้แม่เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่
จ้าแม่เฮ็ดแล้ว
โอ
เฮ็ด้ทดแต่แล้ว
ที่
ดูเต็ม
โอ้เฮ็ด
ทดแต่แล้วพอดีร้านนอน
โอ้เฮ็ดเพิ่งเพิ่งทำเสร็จพี่น้องเพิ่งทำเสร็จเพราะว่า
แต่ว่าเด็กวิ่งมันเฮ็ดได้ต่องวดเจ้า
โอ้ถ้าอยากวิ่ง
แม่นซุ่มเลขซุ่มเลขวิ่งของแม่นะ
อ่า
แม่เฮ็ดต่องวดได้อยู่แต่ว่าแม่มาจับเอาสูตรนั่นสูตรนี้ใส่กัน
เออมาย่ำมาย่ำกันอยู่
นั่นแล้วผสมไปเสียเออ
โอ้มามาย่ำสูตรกันอยู่อ่าคิดค้นดีๆพิจารณาดีๆก่อนเจ้
แม่น จ้า
โอ้ เป็นจังไดแม่งวดนี้มันมีตัวใดแน่ที่ว่าอยากให้ เอฟ ซี เพิ่น
งวดนี้นะมันศูนย์ส้นกันงวดว่างหันของแม่มันเจ็ดส้นกันเนาะมันมีบนมันมีห้ากับเจ็ดล่างมันมีเจ็ดกับศูนย์งวดบางหนึ่งหัน
อ่า โอ
บาดนี้ง้วดนี้มันล่างมันมีสามกับศูนย์ บนมันมีสองกับศูนย์
บนมีสองกับศูนย์
แม่น
อ่า ล่าง
สามกับศูนย์
สามกับศูนย์
แต่ว่าสองแม่ก็ติดดับสามแม่ก็ติดดับ
โอ้ ถ้าเราศูนย์ส้นกันตัวงวดนี้
ศูนย์ส้นงวดว่างหันเจ็ดส้น
อ่าเจ็ดส้นก็ออก
นี่อันอันนี้เลขประจำมันนั่นแม่เนี่ยเห็นบางงวดบางเรื่องหันเนี่ย
โอ้ โอ้
มีมีมีเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
แม่นงวดนี้มันหกนี่มันมีสองห้าแปดมันเนี่ย
โอ
อัน้นี้เฮาเฮาเอาหลักแสนมาเฮ็ดนะ
อ่าพี่น้อง
เฮาเอาหลักแสนมาเฮ็ดแล้วมันสิเป็นจังซี่
บ่ใช่ว่าได้มาง่ายๆเลยพี่น้อง ตัวเสียออกมาให้พี่น้อง ฟาดออกมาเป็นตัวคือหกสองมาหันพี่น้อง ไม่ใช่ว่ามันได้มาง่ายๆคุณแม่ต้องคิดคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
ต้องไล่ใส่กันว่าตัวใดมันเสียนั้นแต่ว่าซุ่มนี้สูตรตลอดชีวิตเนี่ย
อ่า โอ้ตลอดตลอดชีพ
มันหลายตัว <laughs> ตลอดชีพเลยซุ่มเนี่ย
<laughs>
มันหลายตัวเพราะว่ามันแม่ได้แล้วมาคัดเอาเบิ่งในนี้อีกคันในนี้บ่มีก็บ่ได้
อ่า อ่า เอาแม่ ชุดเต็มไปได้เลยชุดเต็มงวดก้อนหน้านั้นชุดเต็มเขาทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
เนาะ อ่าทั้งเก้าสี่
ก็ ทั้งเก่าซีทั้งอัน อีหยังก็ระวังหันเก้าสี่กับอัน
ฮะ ศูนย์หกเด้อ
ศูนย์หกเออเข้าตัวตรงหมด
หกศูนย์หกอ่ะ อ่าเขาตัวตรง
เข้าตัวตรงหมดวังหัน
อ่างวดล่าสุดไว้ไว้นี่ก็คือ หกสองพี่น้อง ฟันขาดปัดเลยเพิ่นว่า เอาสำหรับงวดนี้พี่น้องเป็นตัวใดแน่ เอาเข้ามาฟังคลิปเต็มน้ำกันเนาะแม่เนาะเอาเอาตัวเลขเต็มพี่น้องฟังไปพร้อมๆกัน เนาะเดี๋ยวจะ สรุปให้โค้งสุดท้าย เนาะว่ามันแม่คุณจะเน้นตัวใด เลขชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องให้ไล่ลักเอาเพราะว่าเป็นเลขคำนวณ ฟังไปพร้อมๆกัน มีตัวใดแน่แม่ชุดเต็มแม่
นี่นี่ละแปดแปดสี่แปดหกแปดห้าแปดเจ็ด
อ่า อ่า
สองสี่สองหกสองห้าสองเจ็ด
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้
ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
อ่าคือหลักแปด หลักสองหลักหนึ่งหลักศูนย์พี่น้องพี่น้องให้ไล่ไปคือชุดเต็มเด้อให้เบิ้งไว้สักก่อนให้พิจารณาเบิ้ง
จ้ะ ชุดเต็ม
เนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ จะคัดให้พี่น้องจะคัดให้อยู่แต่ว่าเอาชุดเต็มไปสักก่อน ชุดเต็มไปสักก่อนเพราะว่าบางคนก็ล่อค่อยพี่น้องสำหรับเลขหลักของคุณแม่เพิ่น ติดแปดติดสองติดหนึ่งติดศูนย์ เนาะนั่นแหละอ่าแต่ว่าขั้นซื้อนอกเหนือจากนี้ให้คิดดีๆสักก่อน ว่าคุณแม่เพิ่นคิดออกมาใช่ไหมเลขอ่าศูนย์ถึงเก้าเนาะ คัดออกมาให้ แต่ว่า สองตัว แม่ก็เกินเกินมาแล้วล่ะพี่น้อง เนาะสองตัวบนสองตัวล่าง เป็นอะไรศูนย์ลอยต่อยตัวตีแม่
ศูนย์ศูนย์ซ้อนกันหมดกันมันมันเปลี่ยนมันก็สิเป็นเก้าเท่านั้นแต่ว่าแต่ว่าแม่เฮ็ดบ่ได้เก้าแม่เฮ็ดได้แต่ศูนย์
ฮะ โอ้เอ้ามันสิปีนได้ศูนย์กับเก้า
บ่ความหมายว่าหาลางเที่ยหาลางเที่ยมันมันมาตรงกันหลายนะหาลางเที่ยมันบ่เข้าแต่ว่าธรรมดาซ้อนกันจังซี่มันน่าสิเข้าอยู่
อ่า เออคัด
ศูนย์นะศูนย์ได้ได้ศูนย์หมดทุกงวดนะ
โอ้หลายๆสูตรบ่ร่วมกัน
ศูนย์ศูนย์นะ แม่นหลายสูตรพร้อมกันก็ได้ศูนย์ มานี่เลขเลขลักที่แม่ว่านี่มันมีสองมีห้ามีแปด
อ่ะ อ่ะ
สองมันติดดับแม่ก็จะหากับแปด
สองดับติ
สองดับบน
โอ
ล่างนะมาได้
้อันขั้นชุดดับเฮาก็ไปดับเอาได้ชุดเต็มนี่ละติแม่
จ้ะแม่แม่เดาเอาแม่อันนั้นเอาซื่อๆ
อ่าอ่า อ่าคือเป็นตัวเลขคำนวณเนาะเป็นเลขตัวเลขคำนวณ
จ้ะ อัน เขาโทรมาหาแม่ว่าแม่แม่เอาสั่น
อ่า
อันมีคนว่าแม่ไปลอกเอาน้ำหนังสือ
<laughs> เอา
<laughs> แม่ก็
ผู้ใดก็ต้องมีตำราตัวเนาะ
แม่ก็เลยว่าก็บ่เป็นหยังบ่มักก็บ่อันเบิ่งบ่เบิ่งก็ผ่านไปแม่ก็เอาน้ำหนังสือก็มาเขียนเอามาเขียนมาคัดมาก้รองเอานี่ล่ะคันคันรู้จักว่าหนังสือหัวใดมันออกก็พากันไปซื้อมาเบิ่งซั่นดอก
อืม เออ โอ ย อ่า เออ
ก่อนแม่สิมาเฮ็ดสิแม่ก็ทำใจเรียบร้อยแล้วล่ะแม่ค่อย
อ่า
เฮ็ดซั่นดอกผู้ใดสิว่างไหนแม่ก็บ่ว่าดอก
โอ้ยแต่ แต่ครูสอนหนังสือก็ต้องต้องต้องมีตำราอ้างอิงพี่น้องเอ้
ยังมีสมุดไหมคนเบิ่งเยอะเตี้ย
ย เออ บ่ต้องไปนั่นดอกโอ้บ่สนใจดอกพี่น้องนะคันมักก็ติดตามได้คันบ่มักก็ผ่านแค่นั้นสิลอกไผบ่ลอกไผก็สร้างก็คือเป็นคำนวณคุณแม่เพิ่นฟันออกมา อ่าเนาะแต่ การการสอนการเรียนก็ต้องมีตำรับตำราคือเก่า เนาะแต่ว่าสองตัวบน เนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่จับคู่ให้มาตัวใดนะแม่
ศูนย์ห้ากับหนึ่งเจ็ดบน
โอ้ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ด
จ้ะคันจะลักลอยใส่เอาเก้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ โอ้ถ้าอยากได้หลักร้อย โอ้พี่น้องเอาบนได้พี่น้องไปได้สามตัวพี่น้อง เก้าหลักร้อย อ่า อืม เก้าหลักร้อย โอ้ยพี่น้อง เอาเดี๋ยวเขาจะนั่นให้ได้อธิบายให้เราพี่น้องเก้าหลักร้อยได้สามตัว เก้าศูนย์ห้า เก้าหนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องจะอันนั้นดอกเดี๋ยวจะ อันนั้นให้ สำหรับสองตัวล่างเลยแม่
ล่างแม่เน้นศูนย์เจ็ดกับศูนย์สี่นี่ละแม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่ว่ามันก็บ่ท่านได้แน่นอนดอก
อ่ามีโอกาส อ่า
แต่ว่าสุดเต็มเฮาเอาไว้ แต่ว่าถ้าเป็นล่างมันจะเป็นตกกลับเลยเข้าตรงเขาจะมีปีนี้เขาจะมีบางหนึ่งหันละบางเก้าสี่ล่ะ
อ่า โอ้ถ้าถ้าเป็นล่างส่วนมากของคุณแม่เนี่ยถ้าเป็นล่างเนี่ยกลับไปก่อนเลย
แม่นล่างคือคือสมมุติว่าเขาซื้อหมดหมดสุดเต็มเนาะ
อ่า
บนให้อันโตตรงนี่ให้นักบน
อ่า
อันโตกลับนี่ให้นักล่าง
โอ้
ซื้อแบบนั้นค่อยสิได้เงิน
<laughs> เพราะว่าผู้ผู้ผู้อยู่กับสูตรนี่หูจักคุ้นเคยกันดี
จ้ะมีมีบางหันละมันพลาดมันนั่นมันบ่ได้หลายเนาะกับเพียนั่นซื่อๆคนเป็นเป็นนักล่างตกกลับมันเป็นออกตัวตรงแบบ
อ่า อ่า อืมสั่นแล้วมันบ่
แต่ส่วนใหญ่มันสิเป็นตกกลับ
ครับ เอาพี่น้องเอาเตรียมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้คือคุณแม่คนประมวลให้ชุดต่องวดพี่น้อง เนาะสำหรับตัวเลขแม่เพชรครับผม อ่า ชุดเต็ม งวดนี้แอดมินลงไห้ก่อนเพราะว่ามาต่องวดเนาะชุดเทียนจะมาโค้งชุดท้ายเลย อ่ามาประมวลให้แล้วแต่ว่าเนี่ยเอาไปแนมเบิ่งซะก่อนชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ชุด บนชุดล่างพี่น้องลักร้อยเอาเก้าเนาะอาจจะตัวเล็กเด้อพี่น้องเด้อกับพี่น้องก็แคปหน้าจอเอา เนาะอ่าแล้วก็ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดบน ลักร้อยคือเก้าเก้าบ่ติดเด้อพี่น้องแล้วก็ล่าง อ่ากลับไปพร้อมเพราะว่าเรียกล่างส่วนมากของคุณแม่เพิ่นจะเป็นตัวกลับ อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ อ่าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หมดแล้วละพี่น้อง เนาะสำหรับแนวทางแม่เพชรครับผมอันนี้คือชุดต่องวด อ่าเป็นจังไดท่านฝันดีสามารถตามต่อให้อีกเป็นจังไดเรียกปล่อยมาจังสิเรียกเขาคุณแม่เพิ่นจะฝันดีเลย อ่าได้พี่น้องเด้อจะมาย้ำให้คุณแม่ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้า
ให้คิดดีๆสักก่อนพี่น้อง
เสียงก่อน
อ่าให้คุณแม่เอาไป
คันคันมันเข้าแต่เก่าแม่นได้โลดต้องมีแนวใดโลด
อ่า โอ้ฝันต้องมีแนวใดแล้วนั่นเลย
ต้องมีแนวใดโลดคันฝันมาล่ำมาลอยนี่
อืม
บ่อยากอันนั้นปานใดบ่อยากตรงปานใดคันฝันมีแนวใดนี่คิดว่าโลด
อ่า อืม
แต่ว่าหันแม่ก็มั่นใจเลยตอนแรกก็คือบ่ฝันแท้มื้อใดก็ได้
อืม
บ่ฝันเห็นศพนี่จังได๋ก็เข้า
โอ้
แม่คิดว่า
อ่า
เพราะว่ามันเคยเป็นซั่นนะมันเคยคันมีแนวเห็นแนวใดแนวหยัง
ครับผม อื
มันต้องได้
ม อืม
คันฝันไปเห็นหยังก็บ่เอาเห็นหยังก็บ่เอาแล้วเว้ย
คือบ่ได้แล้ว
มันได้ก็บ่บ่เต็มที่
<laughs>
<laughs> มันได้ก็บ่เต็มที่
อ้าวพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพชรครับชุดต่องวดเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนเอา สายใหม่แล้วพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม